สวัสดีครับ ผมลอยโชไดนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว วิธีการติดตั้งชุดสัญญาณกันขโมยปลั๊กตรงรุ่นนะครับผม ของเจ้า Yamaha AEROX ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมตัวนี้นะ เราจะมาดูวิธีการติดตั้งซูมเข้ามา อันดับแรกนะครับผมเราต้องรื้อ body ข้างหน้านี่ออกให้หมดเลยนะครับผม รื้อออกมาอันนี้ผมรื้อออกมาแล้วนะครับผมเราก็จะถอดได้เลย ง่ายนะครับผม เราก็จะมาดูปลั๊กของเรานะครับผมซึ่งเป็นปลั๊กตรงรุ่นซ็อกเก็ตตรงรุ่นนะครับผมเรามาดูที่ปลั๊กกุญแจก่อน ตัวนี้นะครับผมดูหน่อย ตัวนี้นะครับผมปลั๊กกุญแจจะเป็นปลั๊ก3ช่องเหมือนกันกับตัวสัญญาณการขโมยตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะเราก็แค่ดึงออกมานะครับผม อาจจะดึงยากหน่อยนะครับผม ดึงออกมาแล้วนะครับผม เราก็เสียบเข้าเอาปลั๊กของเรานี้นะครับผมเสียบเข้าไปตามเดิมเลยนะครับผม ก่อนเสียบต้องดูพินด้วยนะครับผมว่ามันล้มมันเอียงไหม อย่าให้มันล้มมันเอียงนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็เสียบเข้าไปครับผม แล้วก็จะมาเหลือ ปลั๊ก3ช่องนะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับผมให้สังเกตเป็นปลั๊กสีขาว3ช่องตัวนี้นะครับผมเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับผมน้ำเงินแถบขาวเนี่ยนะครับผม เราก็ถอดออกมานะครับผม แล้วก็เสียบเข้า เสียบออก แล้วก็จะมาเหลือปลั๊ก6ช่องนะครับผมตัวนี้ซึ่งจะอยู่ฝั่งขวามือนะถ้าเราหันหน้าไปเข้าหารถนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นปลั๊กสีดำ6ช่องนะครับผม เราก็ถอดออกมาครับ เสียบเข้า เสียบออก กาวนะครับผมกาวผมจะลงไว้ตรงนี้นะครับผมกาวผมจะลงไว้ตรงนี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เราจะมาต่อชุด กล่องสัญญาณการขโมยนะครับผม ซึ่งมีกุญแจรีโมทมาให้2ตัวนะครับผมใช้ตัวไหนก็ได้นะครับผมตัวนี้ นี่นะครับผมมันจะมาเหลือปลั๊ก9ช่องตัวนี้นะครับผม เราก็ต่อเข้ากับกล่องเสียงก่อนนะครับผม แล้วมาต่อเข้ากับสัญญาณการขโมย ถ้าเกิดว่าเราต่อถูกต้องนะครับผมเวลาเสียบกล่องสัญญาณการขโมยมันจะมีเสียงเตือนขึ้นมาทันทีนะครับผม นี่นะครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมมาดูวิธีการทำงานของมันนะครับผม กด1ครั้งนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวล็อกรถนะครับผม มีคนมาโดนรถ1ครั้งนะครับรถจะเตือนขึ้นมาทันที โดนอีกทีนะครับผมรถจะร้องขึ้นมาทันทีนะครับผม ตัวนี้จะเสียงดังมากเลยครับผมแล้วก็จะปลดล็อกตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นล็อกเงียบนะครับผม นี่ล็อกไม่มีเสียงนะครับผม มีแค่ไฟกระพริบโชว์นะเราต้องต่อเข้ากับไฟหน้าด้วยนะครับผมถึงจะกระพริบโชว์แล้วก็ปลดล็อก สั่งสตาร์ทที่รีโมทนะครับผมเราต้องเอารีโมทคู่กับรีโมทของเดิมของมันนะครับผม ต้องอยู่คู่กันนะครับผม กดตรงรูปฟ้าผ่า2 ครั้งนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็สตาร์ทขึ้นมาทันทีครับผม โดยที่เราไม่ต้อง on กุญแจนะครับผมเราเวลาเราดับก็ดับที่รีโมทนะครับผม อย่าลืมนะครับผมก่อนสตาร์ทที่รีโมทต้องเอาขาตั้งเดี่ยวขึ้นทุกครั้งนะครับผม นี่นะครับผมสตาร์ทที่รีโมทแล้วก็ต้องดับที่รีโมท เรามาดูที่ตัวกุญแจตัว smart key เราสามารถเปิด on ขึ้นมาได้ครับผมสตาร์ทที่ตัวรถก็ได้นะครับผม สตาร์ทที่ตัวรถก็ต้องปิดที่ตัวรถครับผม นี่นะครับผม โอเคนะครับผมเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมสำหรับวิธีการติดตั้งชุดสัญญาณการขโมยของเจ้า AEROX ตัวใหม่ล่าสุดนี้ครับผมง่ายนิดเดียวนะครับผมถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาที่เพจร้านได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบรีวิวกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ